กิจการโทรทัศน์ของ
ที่ห้องทับทิมสยาม 4 โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ดร.บัณฑิตตั้งประเสริฐ กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านกิจการโทรทัศน์ กตป.เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ Public Hearing ในการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน เรื่องหลักเกณฑ์การเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ที่ให้บริการเป็นการทั่วไป ตามบริบทกิจการโทรทัศน์ของประเทศไทย Must Carry จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประวิทย์ ชุมชู หัวหน้าโครงการติดตามและประเมินผล เป็นผู้กล่าวรายงานว่าผู้เข้าร่วมประชุม รับฟังและแสดงความคิดเห็นประกอบด้วย ผู้มีส่วนได้เสียจากภาครัฐภาคเอกชน ผู้ประกอบกิจการด้านโทรทัศน์ เครือข่ายผู้ชมโทรทัศน์ นักวิชาการ และสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นตัวแทนเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายหลังจากที่ได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะมาแล้วในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ต และพื้นที่ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรี ดร.บัณฑิตตั้งประเสริฐ กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านกิจการโทรทัศน์ กตป.กล่าวว่า คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ได้ออกประกาศใช้หลักเกณฑ์การเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ที่ให้บริการเป็นการทั่วไป หรือกฎ Must Carry เพื่อต้องการบรรจุช่องรายการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล ไว้ให้ประชาชนเข้าดูได้อย่างเสรี ซึ่งเป็นบริการที่ใช้ทรัพยากรของชาติได้อย่างเท่าเทียมเป็นธรรมและทั่วถึง แต่ในบางสถานการณ์ได้เกิดกรณีพิพาทเป็นประเด็นปัญหาขึ้น ส่งผลกระทบต่อผู้รับชมโทรทัศน์จำเป็นที่จะต้องศึกษารวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริง วิเคราะห์สรุปผลเสนอแนะแนวทางการปรับปรุง และพัฒนาให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของกิจการในโทรทัศน์ในประเทศไทย กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านกิจการโทรทัศน์กล่าวต่อไปว่า ข้อมูลที่ได้จากการประชุมรับฟังความคิดเห็นทั้งหมด ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะรวบรวมประเมินผล วิเคราะห์และสรุปการศึกษา ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติงานของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.และเลขาธิการ กสทช.ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานในปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมาหลังจากนั้นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน จะนำรายงานเสนอต่อรัฐสภา เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงโครงการให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์และบริบทของสื่อต่อไป นอกจากการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว ยังมีกำหนดการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นสาธารณะในพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 25 มีนาคม 2564 และภาคตะวันออกที่จังหวัดระยองในวันที่ 9 เมษายน 2564 เพื่อเปิดให้ผู้ที่มีส่วนได้เสียในกิจการโทรทัศน์ได้แสดงความคิดเห็นต่อไป
เรื่องของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่เรียกว่าเป็น disruption เนี่ยนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากบางอย่างพฤติกรรมผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วนั่นก็คือไปดูโทรทัศน์อยู่บนมือถือที่เรียกว่า OTT เป็น Over the Top แล้วก็บางอย่างเนื้อหาไม่สามารถกำกับดูแลควบคุมทั่วถึงได้เนื่องจากไปออกที่ YouTube ไปออกที่ Facebook หรือยัง สิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงเช่นกระทรวงดีกสทช.อย.สคบ.กระทรวงพาณิชย์หลายหน่วยงานจะต้องมาประมวลผลอันนี้ผมพูดถึงเรื่อง regulator เรื่องการกำกับดูแลเรื่องเนื้อหานะครับรวมทั้งการโฆษณาเกินจริงนะฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้การโฆษณาแฝงอันนี้ก็ได้มีการพูดคุยในเวทีเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาการโฆษณาอีกอย่างหนึ่งบางพื้นที่มีการพูดถึงว่าสัญญาณการรับไม่ทั่วถึงไม่ชัด เช่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีปีเกาะ98 เกาะแต่ว่าสัญญาณไม่เสถียรบางอย่างเนี่ยฝนตกฟ้าร้องนะสภาพอากาศไม่ดีก็ดูไม่ได้ เราจึงอยากจะฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการเคเบิลทีวีอย่างที่ชัยนาทปรากฏว่าผู้ประกอบการเคเบิลทีวีเนี่ย จังหวัดชัยนาทก็มีปัญหาเรื่องของทุนในเรื่องของการดำเนินธุรกิจต่อเนื่องอันนี้จะเกี่ยวข้องไปเรื่องทุนเรื่องเศรษฐกิจนะฮะเราก็จะดูในเชิงลึกเพื่อนำไปสู่การ ปรับปรุงการพัฒนาว่าส่วนใดที่จะต้องทำให้ดีขึ้นส่วนใดอย่างรายการสำหรับเด็กรายการสำหรับผู้ใหญ่รายการสำหรับคนด้อยโอกาสรายการคนชายขอบทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีการพัฒนามีการผลิตอาจจะต้องมีข้อเสนอแนะว่ากสทช.ควรจะทุ่มทุนหรือว่าให้ทุนในการผลิตเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือจรรยาบรรณจริยธรรมของสื่อมวลชนว่าสื่อมวลชนยุคใหม่สมัยใหม่ต้องการกำกับดูแลกันเอง ต้องการที่จะต้องให้สื่อมวลชนมีคู่มือในการปฏิบัติ สื่อมวลชนที่ดีควรจะมีในเรื่องของการบทบาทหน้าที่สื่อคือรักษาผลประโยชน์ของสังคมนั่นก็คือเป็นกระจกที่ไม่บิดเบี้ยวเป็นกระจกที่ซื่อตรงเป็นกระจกที่จะต้องคอยสะท้อนผลงานต่างๆออกมาเป็นลักษณะว่าไปติดอาวุธความคิดทางปัญญาให้กับผู้ชมผู้ฟังครับ